สวัสดีครับพบกับ Sport Bar Update แล้ววันนี้จะเป็นเรื่องราวของทีมสิงโตน้ำเงินคราม เมื่อเชลซีเจอปัญหาเกมรุกที่ไร้จินตนาการ สนับสนุนโดยกองทัพอะไหล่ยนต์นำเข้าและจำหน่ายเครื่องยนต์อะไหล่และชิ้นส่วนรถยนต์โทร 081-335-1942 และ 098-260-4335 และ Line ID @kta56 เข้ามาแล้วเหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันหน่อยครับ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเชลซีเจอปัญหาเกมรุกที่ไร้จินตนาการครับบทเรียนจากความพ่ายแพ้ต่อซันเดอร์แลนด์ การพ่ายแพ้คาบ้าน1-2 ต่อซันเดอร์แลนด์ครับอาจเป็นเพียงแค่ความพ่ายแพ้เกมหนึ่งของฤดูกาลแต่สำหรับเอ็นโซ่ มาเรสกาและเชลซีครับนี่คือสัญญาณสำคัญครับสัญญาณเตือนที่ชัดเจนที่สุดถึงปัญหาเชิงระบบในเกมรุกโดยเฉพาะเมื่อเจอทีมที่ต้องตั้งรับแน่นและก็ลดพื้นที่ในการเล่นพื้นที่สุดท้ายครับซันเดอร์แลนด์ในฐานะทีมน้องใหม่เล่นได้อย่างมีระบบระเบียบภายใต้การนำทีมของเลกิเลบรีครับพาทีมบุกมาเอาชนะได้ด้วยแท็กติกสวนกลับอันเฉียบคมลูกยิงทดเวลาบาดเจ็บของแซมดินทันบี้ในนาทีที่ 90+3 สร้างความช็อกให้กับแฟนบอลเจ้าถิ่นทั้งสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์หลังจากที่อเลฮันโด กานาโชยิงให้เจ้าถิ่นออกนำตั้งแต่นาทีที่ 4 แต่ไม่สามารถปิดเกมได้ทำให้ถูกลงโทษในที่สุดครับก็ต้องบอกว่ามีการครองบอลที่เหนือกว่าจริงครับสำหรับเชลซีครับครองบอลถึง 68.4% ตลอดทั้งเกมมีโอกาสยิงทั้งหมด 16 ครั้งตรงกรอบ 7 ครั้ง แต่คุณภาพของโอกาสครับด้อยกว่าทีมเยือนครับค่า expected goal ของเชลซีอยู่ที่ 0.97 และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่ทีมของมาเรสกาเจอปัญหาลักษณะนี้ ก่อนเกมนี้ครับยิงถล่มอาแจกมาถึง 5-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่การเล่นกับผู้เล่นที่มีนักเตะแค่ 10 คนก็เปิดพื้นที่ให้โจมตีได้อย่างเป็นอิสระครับต่างจากเกมที่เจอกับซันเดอร์แลนด์ที่พวกเขานั้นถอยไปตั้งรับลึกแบบ low block แล้วยืนป้องกันครับ5 กองหลัง 5 กองกลาง 4 กองหน้าคนเดียวเลยครับแล้วก็เล่นเกมรับได้อย่างมีวินัยทำให้แนวรุกของเชลซีแทบไม่มีพื้นที่เล่นในกรอบเขตโทษเลย สิ่งนี้สะท้อนถึงความเป็นจริงครับการผ่านบอล 567 ครั้งแต่จบได้แค่เพียงประตูเดียวครับไม่มีการสร้างโอกาสแบบโอกาสทองครับแบบที่เรียกกันว่า Big Chance ตลอด 90 นาทีนั่นคือภาพของการครองบอลโดยไม่มีเป้าหมายอีกเรื่องสำคัญก็คือทีมไม่มีเบอร์ 9 แบบธรรมชาติ กองหน้าอย่างมาร์คกิลดาวรุ่งวัย 18 ปีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมในยุโรปนะครับแต่ภาพที่มันปรากฏในเกมนี้ในศึกพรีเมียร์ลีกดูเหมือนว่ามาร์คกิลอาจจะยังไม่พร้อมครับโดนแดนบัลลาดกองหลังซันเดอร์แลนด์เล่นงานจนเก็บบอลไม่ได้เลยครับในเวลา 76 นาทีที่อยู่ในสนามสัมผัสบอลได้แค่ 10 ครั้งก่อนที่จะถูกเปลี่ยนตัวออก ฝั่ง Sky Sport ก็วิเคราะห์ว่าเชลซีไม่มีเป้าหมายในกรอบเขตโทษไม่เหมือนช่วงเวลาที่มีเลียมดีแลปอันนี้เป็นภาพจริงที่เราเห็นกันในขณะที่ชาวเปโดก็วันนี้ก็ต้องถอยมาเล่นต่ำแล้วดูเหมือนจะต่ำเกินไป นะครับจริงๆแล้วเขาก็เล่นในบทบาทของโคพาเมอร์นั่นแหละนะแต่มันกลายเป็นเขาไม่สามารถพาบอลเชื่อมเกมได้นะเหมือนที่โคพาเมอร์ทำจุดเนี้ยมันมีการมองว่าการปล่อยนิโคลัสแจ็กสันออกไปตอนเปิดฤดูกาลทำให้เกิดช่องว่างตรงนี้อย่างชัดเจนมากขึ้นไม่มีใครคอยรับบอลแล้วจบสกอร์จากการเปิดของ มาร์โกกูเรย่าจากทางฝั่งซ้ายการเปิดจากลีเจมของทางฝั่งขวาครับซึ่งวันนี้บอลจากด้านข้างครับถูกเปิดเข้าเขตโทษถึง24ครั้งแต่ไม่ปรากฏความน่ากลัวเลยครับบอลมันไปไม่ถึงพื้นที่อันตรายเลยอีกหนึ่งเรื่องสำคัญก็คือการขาดหายไปของโคพาเมอร์ครับ พลังสร้างสรรค์มันไม่มีเลยครับนี่คือจุดเปลี่ยนใหญ่ของการไม่มีโคพาเมอร์ ปกติพาเมอร์จะเป็นคนเชื่อมเกมระหว่างกลางสนามกับแนวรุกสร้างการเคลื่อนที่การพาบอลเข้าสู่พื้นที่อันตรายการแทงทะลุช่องการเปิดพื้นที่ให้ปีกเข้ากรอบเขตโทษครับวันนี้มาเลสกาใช้ชาวเปโดทำหน้าที่แทนซึ่ง มันก็เคยมีช่วงเวลาที่ทำได้ดีครับแต่ไม่ใช่วันนี้เปโดถูกบังคับให้ถอยต่ำแล้วต่ำเกินไปเพื่อลงไปรับบอล และพอลงไปแล้วไม่สามารถสร้างสรรค์โอกาสในพื้นที่อันตรายได้เลยครับจังหวะที่ดีที่สุดมาจากช่วงครึ่งหลังครับที่เอสเซวายิงฉลับตัวสำรอง ก็ชัดเจนว่า ทีมไม่มีตัวปลดล็อกนะไม่มีตัวโจ๊กเกอร์ไม่มีตัวที่สามารถไว้ใจได้ในวันที่เกมรุกมันตีบตันมันไม่รู้จะเจาะยังไงปกติถ้าไม่รู้จะทำยังไงส่งบอลให้โคพาเมอร์เดี๋ยวมันหาทางออกได้เองวันนี้ไม่มีแบบนั้นเลยครับ ขาดจินตนาการสุดๆนะแนวรุกแต่ละคนเนี่ยเทคนิคดี มีแนวรุกเยอะมีปีกเยอะแต่พอมันขาดผู้นำอย่างพาเมอร์ทุกอย่างก็ดูจะไร้ทิศไร้ทางครับอีกเรื่องสำคัญก็คือโครงสร้างในเกมบุกมันดูซ้ำซากมันดูขาดความกล้าหาญ รูปแบบการเข้าทำมันคาดเดาได้ง่ายเกินไปครับปีกยืนออกไปทางด้านกว้างเปิดบอลจากริมเส้นไม่มีการสลับตำแหน่งไม่มีการสอดแทรกแนวลึกจากมิดฟิลด์วันนี้การสอดเข้ามาของกองกลางอย่างไกเซโดอย่างเอนโซมันหายไปแบบชัดเจนเลยครับซึ่งโอเคจุดหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าแนวรับของซันเดอร์แลนด์นั้นสามารถตั้งโซนได้อย่างเป็นระเบียบ สังเกตว่าเชลซีเนี่ยขึ้นมาถึงกรอบเขตโทษแล้ว บุกไปต่อไม่ได้หลายครั้งเข้าไปถึงกรอบเขตโทษแล้วต้องย้อนกลับมาถึงแนวรับอีก มันต้องให้เครดิตทางด้านซันเดอร์แลนด์ด้วยเจ้าบ้านมีตัวรุกมากมายแต่สร้างความอันตรายให้ผู้มาเยือนไม่ได้เลย ไอ้ต้นเกมที่ได้มามันก็เป็นจังหวะสำคัญแหละครับในการฉวยโอกาสแล้วไม่ใช่แค่รักษาสกอร์ไม่ได้ครับยังโดนนำในช่วงท้ายเกมอีกมาเรสกาบอกเราเล่นได้ไม่ดีพอแล้วถ้าเล่นได้แค่นี้คุณก็ต้องจ่ายบทเรียนในราคาที่แพงครับ ประตูที่เสียในช่วงทดเจ็บมันง่ายเกินไปเราทำได้ดีกว่านี้ครับเราพลาดในจังหวะสำคัญอันนี้ก็เป็นความจริงมากๆคือพูดตรงๆการเปลี่ยนตัวของมาเรสกานะไม่อยากจะย้อนไปว่าตรงนี้แกเยอะเพราะว่าผมรู้สึกว่าช่วงหลังๆแกทำได้ดีมากขึ้นแต่การเปลี่ยนเอาโตซินลงมาแทนจอร์จอาเชียมปงผมกลับไม่เห็นด้วยเท่าไหร่เพราะเชื่อว่าอาเชียมปงยังเล่นได้อยู่ ยังมีพลังที่จะเล่นต่อจนจบเกม แต่ลูกสุดท้ายเห็นเลยว่านิ่งเกินครับ ไม่ขยับไม่ตันไม่บู๊เข้าใส่ โตซินนิ่ง ชาโลบานิ่ง คู่แข่งบุกเข้ามาเต็มข้อเลย เชื่อว่าถ้าเป็นจอร์จจะพุ่งเข้าใส่ จะเข้าไปชนก่อน เป็น stopper ครับ แต่พอทั้งโตซินและชาโลบายืนเหมือนเป็นตัวกวาดทั้งคู่ ไม่มีใครพุ่งชน จังหวะนั้นก็เลยทำให้ ศูนย์หน้าอย่างบ๊อบบี้ครับ ครองบอลได้อยู่อย่างยาวนานเลยครับ รอผู้เล่นของซันเดอร์แลนด์บุกขึ้นมาแล้วทำประตู การเปลี่ยนตัวครั้งนี้อาจจะเป็นจุดสำคัญในการเสียประตู ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเห็นมุมมองนี้ตรงกันหรือเปล่า แต่มันอาจจะดูเป็นแบบพอแพ้แล้วก็โทษมาเรสกาแต่ว่าจุดนี้มันก็มีส่วนแหละครับ สิ่งสำคัญคือเชลซีต้องปรับแนวคิดครับ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป การเล่นเกมรุกของเชลซีเริ่มตีบตัน บอลที่เน้น control ต้องเปลี่ยนเป็นการปรับ balance ระหว่างการครองบอล การสร้างพื้นที่อันตราย การเปลี่ยนโครงสร้าง ทำยังไงถึงจะดึงแนวรับออกจากกรอบเขตโทษ การเคลื่อนที่จากมิดฟิลด์หรือปีกทั้งสองข้างเข้าสู่กรอบเขตโทษ หรือบางครั้งอาจต้องใช้กองหน้าแบบ 2 คนกองหน้าคู่บ้าง อันนี้มันก็แล้วแต่เราคงบอกไม่ได้ว่าแบบไหนดีที่สุดครับ เพราะว่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเราอาจจะใช้แท็กติกเดียวชนะได้ทุกเกมไม่ได้ครับ มันไม่เหมือนบอลทัวร์นาเมนต์ที่มาเรสกาสามารถก้าวไปคว้าแชมป์ได้ ทั้งคอนเฟอเรนซ์และสโมสรโลก แต่ถ้าคุณจะต่อสู้ในพรีเมียร์ลีกคุณต้องหลากหลายในแต่ละเกมครับ ทีมยังขาดแรงบันดาลใจในเกมรุก เมื่อความคมยังไม่มาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเชลซีก็อาจจะเจอปัญหาแบบเดิมซ้ำอีกครับ นั่นคือการครองเกมได้แบบเกมนี้ แต่คุมเกมไม่ได้ ส่วนเพื่อนๆ พี่ๆ คิดเห็นอย่างไรครับ ร่วมพูดคุยกันหน่อยครับ วันนี้มีความผิดพลาดอะไรที่เพื่อนๆมองเห็นครับ หากคุยแล้วไม่จุใจมาคุยกันต่อในไลฟ์สดคืนนี้ 1 ทุ่มครึ่งครับ คลิปนี้ประมาณนี้จนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ